พบกับเรา SOUNDWAVE Thailand วันนี้ช่องเราจะมารีวิว Power Amp แบรนด์ SOUNDWAVE เป็น Power Amp Class D สี่ Channel Full Range รุ่น SW สามร้อยจุดสี่ รุ่นใหม่ล่าสุดเป็น Power Amp อเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัดมาพร้อมพลังขับเคลื่อน สองร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส คูณ สี่ Channel Power รุ่นนี้เป็นรุ่น SW สามร้อยจุดสี่ Plus มาด้วยโครงสร้างหลักที่เป็นโลหะขึ้นรูปสีดำทั้งตัว มีการเซาะร่องระบายความร้อนไว้ที่ด้านหน้าเครื่องและข้างตัวเครื่อง ฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่งสำหรับการจูนเสียงแล้วก็เป็นฝั่งสำหรับภาครับสัญญาณมาในแบบฉบับของ Chrome Plate อาร์ ซี เอ Jack ฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่งสำหรับสายไฟและสายลำโพง จะมาในแบบฉบับ Chrome Plate Screw Box ที่หุ้มด้วยฉนวนใสอย่างดี เดี๋ยวเราไปดูแผงวงจรของ Power รุ่นนี้กันว่ามีแผงวงจรเป็นยังไงกันบ้าง แผงวงจรของ Power รุ่นนี้มาพร้อมกับ Electronic Crossover ในตัวสามารถเลือกเล่นได้ในแบบของ Full Range และ High Pass Filter Low Pass Filter ที่ปรับได้อย่างต่อเนื่อง สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สี่ร้อย เฮิรตซ์พร้อมกับฟังก์ชันคูณ สิบ สำหรับยกระดับความถี่มาให้ด้วย แถมตบท้ายด้วยประสิทธิภาพในการ boost เบสได้อย่างต่อเนื่อง ศูนย์ถึงสิบสอง ดี บี ส่วนเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อัปเกรดภาคขยาย MOSFET รุ่น ไอ อาร์ เอฟ ห้าร้อยสี่สิบ เอ็น ข้อดีของรุ่น ไอ อาร์ เอฟ จะแรงกว่าและอึดกว่าและทนกว่า ไอ ซี ภาคขยายรุ่น ดี ที เอ แปดเก้าสองศูนย์ และได้อัปเกรดการควบคุมไฟได้ถึง หนึ่งร้อย โวลต์ นี่จะเป็น capa ของ Power รุ่นนี้ capa ของ Power รุ่นนี้เป็น capa ห้าสิบ โวลต์ หนึ่งพัน ไมโครฟารัด หก ลูก แล้วก็จะเป็นตัวเล็กอีก สี่ ลูก ขดลวดทรอยของ Power รุ่นนี้พันด้วยขดลวดทรอยอย่างดี ทองแดงหนาๆ Power รุ่นนี้มาพร้อมกับพละกำลัง สองร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส คูณ สี่ Channel ขนาดกระทัดรัดแบบนี้ให้พละกำลังขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว กับ Power Band SOUNDWAVE รุ่น SW สามร้อยจุดสี่ พัทเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงของ Power รุ่นนี้กันว่าให้เสียงเป็นยังไงกันบ้าง
มื้อแลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอย ให้ออกมาคอยที่เก่า อ้ายโทรมานัดเพราะใจคือทอดบ่เศร้า ห่างนานย่านสัญญาเก่า นัดเจ้ามาคลำคิงใจ ย่านฮักเปลี่ยนไป คิดหลายยามอ้ายอยู่ห่าง ย่านมีผู้มาแทรกกลาง ระหว่างที่เราร้างไกล อยากมาเห็น หน้า
คอยบอกหัวใจ ว่าไม่ใช่วันของเรา ก้มรับความเศร้า สู้กับความเหงาไปก่อน เมื่องานเสียหลัก ความรักก็โดนตัดรอน ความแพ้เที่ยวมาบั่นทอนขอวอนหัวใจอย่าท้อ ทุกอย่างต้องรอ เจ็บก็หลบมุมซ่อมใจ สู้เขาไม่ได้ ก็อย่าไปโทษใครก่อน โชคไม่ยืนข้าง เส้นทางเต็มด้วย
解开我最神秘的等待，星星坠落，风在吹动，终于再将你拥入怀中，两颗心颤抖。相信我不变的真心，千年等待有我承诺。无论经过多少的寒冬。
ทางร้านของเราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบการรีวิวเครื่องเสียงแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะสั่งซื้อสินค้าทางร้านของเรา จะฝากลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ